สงสารทหารเสียมที่ไทยที่ตายไปตอนยิงกันนั้นนะ อยู่ในภูเขาตรับนี่ คืออะไรนี่นะครับ เพราะว่าแองก็ เครือมาเครือก็มาเครือไป ตามแต่ภาษา แต่น่าจะมาเก็บศพนั้นบ้าง แต่พวกมึงไม่กล้ามาเก็บ เพราะว่าจะมากลัวจะตายอีก และเขมรก็ไม่ได้สู้อะไรเลย แต่พวกมึงนั่นแหละเฮ้ยสงสารบ้าง เอาศพเอาอะไรไปให้ญาติเขาไปทำบุญทำทานไป อย่าให้เขาเสียใจมากกว่านี้ คิดว่าศพโดนนกกระเรงนกอะไรนี่มาฉีกจิกกินนี่ มันน่าสงสารใช่ไหม ก็มาเลยมาขอคุยกันนะ เอาเก็บศพก่อนนะ ไม่ได้แล้ว เก็บศพก่อน เอาไปให้ญาติเขา ตายเท่าไรอะไรเท่าไรวันนี้เราก็พูดไป เสียใจด้วยทำยังไงเนาะ การยิงกันก็ต้องมีการเสียชีวิตอยู่แล้ว
โอ้โห ทุกคน หนุ่มเขมรสมองป่วยเนาะ หนุ่มเขมรสมองป่วย เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบ ไม่มีใครกล้ามาเก็บศพ เพราะว่ากลัวเสียชีวิตเพิ่ม แล้วก็ปล่อยให้นกลงนกแร้งกินเนาะ แล้วก็ปล่อยแบบนู้นแบบนี้ เขาบอกว่าทำไมไม่ไปเก็บศพเนี่ยไปให้ญาติเขาทำพิธีทางศาสนา คือหนุ่มเขมรคนนี้ป่วยมากเนาะ เขาคงจะไม่ได้ดูสื่อไทย ข่าวไทยเนาะ ว่าการที่ทหารไทยเสียชีวิตเนี้ย คนไทยเขาทำยังไงเนาะ คนไทยเขาทำยังไง เขาปฏิบัติกับทหารกล้าที่เสียชีวิตยังไงเนาะ มันแตกต่างกันไหมกับเขมรเนี่ย เขมรเนี่ย คือยศน้อยๆ ยศผู้น้อยนี่ก็บางทีก็ทิ้งตามป่าตามเขา บางทีเอาออกไปได้ก็ให้ญาติทำพิธีกันเอง คือไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเลย ถ้าระดับนายพลนายพันนี่ก็อาจจะทำพิธีทางศาสนาให้มันดูดีหน่อย ให้มันสมมาพาควรหน่อยเนาะ แต่ว่าทหารผู้น้อยเนี่ย บางคนก็เสียชีวิตตามป่าตามเขาตามบังเกอร์แบบเนี้ยเนาะ ตามบังเกอร์แบบนี้ก็ไม่มีใครสนใจเนาะ คือคนเขมรเนี่ย แต่ละคนออกมาแสดงความคิดความเห็นนี่ บ่าวต้นดูแล้วเหมือนคนสมองป่วยมาก เหมือนคนสมองป่วยมาก เหมือนคนไม่รู้อะไรเลย แต่อยากออกมาแสดงความคิดเห็นเนาะ บ่าวต้นอยากให้ดูการคนไทยเขาปฏิบัติกับทหารกล้าของเขาเนี่ยยังไงทุกคนเนาะ นี่คือรับศพสองวีรบุรุษเนาะ รับร่างกลับบุรีรัมย์ จ่าสิบเอกสำเริง คลั่งประโคนเนาะ วีรบุรุษเนิน 350 และปราสาทตาควาย เพื่อช่วยชีวิตทหารกล้า ยิงสกัดกันจนตัวเองเสียชีวิตทุกคน บ่าวต้นจะให้ดูเนาะ จนตัวเองเสียชีวิต คือทหารกล้าของเขานี่ บ่าวต้นเชื่อว่าน่าจะมี เขาเรียกอะไรอะ จะมีอนุสรณ์หรือว่าอะไรทุกคนเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าอนุสาวรีย์ทหารกล้าสองคนสองนายนี้ทุกคน บ่าวต้นเห็นแล้วก็โอ้โห บ่าวต้นทุกคน ยอมน้ำจิตน้ำใจของทหารกล้าสองคนนี้ทุกคน บ่าวต้นจะให้ดูทุกคนเนาะ
เขาหวั่นไหว เราคงไม่มีวันนี้ หากพวกเขาล้มลง
อาจจะไม่ให้เสียงทุกคน เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ คนให้ดู โอ้โห ดูพิธีรับร่างทหารกล้าสองคน ดู ทุกคน สมเกียรติสมศักดิ์ศรีมาก สมเกียรติสมศักดิ์ศรีมาก คนมายืนรอไว้อาลัยสองฟากถนน ดูดิ ดูไว้ ทหารเขมรดูไว้ นี่คือการรับศพวีรบุรุษของทหารกล้าของประเทศไทย ดูคนไทย ดูคนไทยทำ มันแตกต่างกันไหมกับเขมร ดูดิ ดู ดู โอ้โห ทุกคน ดู ดู ธงชาติไทยโบกสะบัดสองข้างทางเลย ดู โอ้โห ทุกคน นี่แหละคือพิธีรับศพทหารกล้าวีรบุรุษของคนไทยเนี่ย ถือว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรี คนไทยให้ความสำคัญมากๆ เนาะ คนไทยให้ความสำคัญมากๆ แต่ว่าคนเขมรหลายๆ คนก็บอกว่า คนไทยเนี่ยปล่อยให้ศพทหารไม่ได้เก็บ เอาไปทำพิธีทางศาสนา คนที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นนะ สมองมันป่วยทุกคนเนาะ สมองมันป่วยทุกคน คือคนไทยนี่นะ ประเทศไทยนี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย มีคุณค่าทั้งนั้นนะ มีคุณค่าทั้งนั้น มีคุณค่า ไม่เหมือนเขมรเนาะ ไม่เหมือนเขมร ถ้าเสียชีวิตแล้วก็คือแล้วไป ทหารยศน้อยๆ มันแตกต่างกันมาก เงินชดเชยก็ไม่มี ลูกเมียต้องหาเงินมาทำพิธีทำศพเอง ถึงว่าเป็นระบบที่ห่วยมากของเขมรเนาะ เป็นระบบที่ห่วยมาก คือทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนาะ เลื่อนยศให้เนาะ เลื่อนยศให้ แล้วก็เงินเดือนเพิ่มขึ้นให้ แล้วก็เลี้ยงดูลูกเมีย เลี้ยงดูครอบครัวของทหารกล้าอีก นี่คือความใส่ใจของรัฐบาลไทยเนาะ ความใส่ใจของรัฐบาลไทยทุกคนเนาะ เงินค่าหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ 10 ล้านครับ 10 ล้านบวกๆ ครับ แล้วก็มีเงินอย่างอื่นอีกมากมายครับ เงินเลี้ยงดูบุตร เงินอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย คือประเทศไทยแบบนี้ครับ ทหารวีรบุรุษกล้าสองคนนี้ที่รับศพมาเนี่ย เสียชีวิตที่เนิน 350 เนาะ เนิน 350 ชื่อนี้เป็นชื่อที่ เป็นชื่อทางยุทธศาสตร์การต่อสู้ไทยกับเขมรทุกคนเนาะ บ่าวต้นได้ยินชื่อแล้ว ถ้าปีอีกต่อๆ ไปเนาะ ประเทศไทยอาจจะทำอนุสาวรีย์ให้ทหารกล้า แล้วเป็นทำสถานที่แห่งนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางยุทธศาสตร์ บ่าวต้นก็อยากจะไปนะทุกคน ได้ฟังแค่ชื่อเนิน 350 เป็นชื่อที่น่าค้นหา อยากไปทุกคน บ่าวต้นอยากไปเหมือนภูมะเขือ บ่าวต้นอยากไปมากเนาะ ระหว่างภูมะเขือกับเนิน 350 เนี่ย คือตอนนี้บ่าวต้นอยากไปเนิน 350 มากจริงๆ ทุกคน บ่าวต้นอยากไปดู ทำไมถึงเรียกเนิน 350 บ่าวต้นเป็นคนที่อยากรู้ อยากเห็น อยากค้นหาเนาะ อยากไปดู อยากไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ว่าเนิน 350 ชื่อนี้มันน่าไปให้เห็นกับตาเนาะ ให้เห็นกับตาตนเองทุกคนเนาะ นี่แหละคือทหารไทยเนี่ย คนไทยให้ความสำคัญมากๆ กับทหารเนาะ เพราะว่าทหารเป็นคนที่ปกป้องอธิปไตย ปกป้องผืนแผ่นดินไทย ปกป้องทรัพย์สินและชีวิตของคนไทย เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้โห ความสำคัญไม่ต้องพูดถึง เขมรไม่ต้องห่วงเลยว่าทหารไทยนี่เสียชีวิตเท่านู้นเท่านี้แล้วไม่มีใครมาเก็บศพอย่างนู้นอย่างนี้เนาะ คือประเทศไทยนะครับ คือประเทศไทย คุณสังเกตเห็นไหม ประเทศไทย งูเหลือมนะ งูเหลือมเข้าบ้าน ออกข่าวทีวีไทยเนาะ แต่คุณคิดไหมว่าถ้าทหารไทยเสียชีวิต เขาจะไม่ออกข่าว คือประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าดีหรือร้าย ต้องนำเสนอข่าวในมูลที่มันเป็นความจริง ซึ่งมันแตกต่างกับเขมรอย่างหน้ามือกับหลังมือ แต่คนที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชาย บอกว่าทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครเก็บอีลงอีแร้งมาเนาะ ไม่มีครับ อีลงอีแร้งอีกงอีกาเนี่ยมีแต่บินอยู่ในพื้นที่ของเขมร ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเลยเนาะ อีกา ปีนี้เนาะ อีกาไม่ว่าจะอยู่ในวัด หรือว่าอยู่ตามตะเข็บชายแดนของเขมรนี่อีกาเยอะมาก ไม่รู้มันมากินอะไรเนาะ คืออีกานี่มันไม่ได้กินข้าวเปลือก มันไม่ได้กินข้าวโพดเนาะ แต่มันกินเนื้อที่เน่าแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันกินอะไร กินอะไรผืนแผ่นดินเขมร ทำไมปีนี้มันเยอะเป็นพิเศษ อันนี้ก็คือคิดเอาเนาะ แต่คิดว่าทหารไทยเสียชีวิตแล้วไม่มีใครมาเก็บ อันนั้นคิดผิดเนาะ สมองป่วยมาก สมองป่วยมาก คือที่บ่าวต้นพูดมา ประเทศไทยนะ งูเหลือมเข้าบ้าน ก็ยังออกข่าวทีวีช่องดังๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านี้ คือหมั่นไส้หนุ่มเขมร หมั่นไส้หนุ่มเขมร ความรู้เท่ากับหางอึ่ง แต่จะออกมาแสดงความคิดความเห็น โอเคครับผม สวัสดีครับ